โอเคครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่อง Miracle กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาสุ่มตู้นิ่งหลง เอส พี กันแต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมผมจะบอกว่าคลิปนี้นะครับคลิปเปิดครั้งนี้ ผมอัดที่หลังคลิปผมสุ่มนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งวันนี้ก็ <laughs> เราจะไม่ได้มาเสียงนี้นะครับผมจะไปอีกเสียงหนึ่งเพราะว่าเป็นคลิปที่ผมอัดก่อนที่จะมาอัดเปิดคลิปใหม่นะครับอ่าจะเป็นอะไรที่แบบเรียวๆนิดหนึ่งนะครับผมจะไม่ตัดอะไรเลยนะครับสำหรับการสุ่มนะฮะมันจะไม่ตัดอะไรเลยนะครับเป็นการที่ผมพูดคุยกับพี่ใหม่สองคนนะครับในดิสนั่นเองใครอยากเข้า Discord ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงว่าเกลือหรือเปล่านะครับผมโอเคฮะไปกันเลยครับผมคือแหมไม่มีอันไหนเรียนเท่าคลิปนี้ละตรงๆเปิดแล้วนะ
ปกติกูก็เรียวๆนะกูไม่ได้พากทับนะ
ผมก็เลียวเลยตอนนี้เลียวจัด
เพื่ออะไรกูก็ไม่เห็นจอไอ้ตัดหาอะไรทำดีกว่ากู
<laughs> สมมติว่านิ่งโหลดไม่ออกให้ผมจริงๆนะพี่ทำยังไงวะ
ทำใจเนาะคนอย่างมึงอ่ะไม่มีดวงเรื่อง เอส พี อ่ะ
เอ้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามีกระดูกพิเศษส่วนแขนขวาด้วยนะปั้นถึงห้าดาวอ่ะเป็นกระดูกสองปีที่โคตรเท่อะไม่เคยเคยทำแบบนี้มาก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยกระดูกใครอ่ะ
กระดูกนิ่มหลงมีสามชิ้น
ใช่อ่ะ
อืม
เจ็ดเค
เพื่อนบอกว่าใส่สุดทุกอนูหืมโคตรเกลือเกมอะไรเนี่ยไม่เคยลิ้มรสแบบนี้มาก่อนแต่เราสุ่มบัตรเดนาก่อนถ้ามันออกมาก่อนเราจะได้แบบสุ่มอีกหน้าหนึ่งโอ้โหเสียเย่โอ้ขอร้องล่ะ
เฮ้ย rate มันตั้งสิบสองเปอร์เซ็นต์ออกยากจะตายเสียเย่
กูไม่ได้อยากได้เลยโอ้โหโอ้ยขอบคุณเอ้ยคือแบบว่าถ้าได้หลงมาบอกเลยว่าทีมจะตึงมากมันขาดแค่ซับตัวหนึ่ง
ก็ถือว่าลงลงเกือบออกแล้วเว้ยลงลงก็ rate สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่เสียเย่ก็สิบสองเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ไก่เขียนถ้ามันไปออกตัวอื่นแทน ไม่ <laughs> ไปออกนุ่งหลงเลยอะ
อืม
จบเลยอะวิทองสองอันไอ้เหี้ยโอ้โหคุยแหละดูหัวอู่กับไอ้เออหลงหนักไอ้เกมหนักอะหนักจริงสองตัวเนี้ยหนักเลยอึ้งอะไม่เป็นไรน่าจะมีการันตีอยู่มั้งกิจนี้เฮ้ยเอาเฮ้ยชิบหายแล้วเอาเอาเกมอะไรเอาเอาเกมเกมปิงเกมปิงเอา
เกมไม่ได้ ping เน็ตมึงอะ ping
เอา
บวกกับเซิร์ฟจีนอีกเอ้ยบวกกับไต้หวันเอ้ยไต้หวันนี่ไม่ ping นี่หว่าลืมไป
ปึ๊บ โอเค ลุงอึ๊บยังก่อนเกมออกยังก่อนยังไม่ให้ เอ้ยแต่ว่าตู้นี้มันมาแค่แปดเอง
ถ้าสองร้อยใบแล้วมึงยังไม่ได้มึงจะทำยังไงเนาะ
การันตีไงผมเพชรประมาณหมื่นกว่ากิจนี้จบอะ
เฮ้ยเอาวะ
อู้สีทองอีกแล้วเบื่อ เกมโปก ดูดิ <laughs> ดูตัวได้ดิกูลงกู กูตายกูตาย
ไอ้ดูเหี้ยอะไรกูบอกว่ากูไม่เห็นจอไม่มีจอไอ้ตัดดูตูดอะไรไอ้ตัด
<laughs> นิ่งหลง
พูดอยู่คนเดียวเลย
อุ้ยนิ่งหลงออกพี่นิ่งหลงออก พี่
เย่
ใบ เอส อาร์ใบที่สองเหมือนเหมือนหกปีเลย
นิ่งหลงออก
เหมือนหกปีเซิร์ฟไทยเลยไอ้เหี้ยมาเร็ว ผมขอแอค
เดี๋ยวมึงก็หาว่ามันกากเหมือนหกปีกเซิร์ฟไทยอะ
แอคเลย <laughs> ไอ้ช่วงแรกมากากจริงเลยพี่ ไม่เห็นแล้วไปตีไข่ไม่เข้าเลย
เล่นไม่เป็นไงหำเอ้ย
เอาเล่นไม่เป็นกากเลยว่างั้น ก็กากจริงอ่ะไอ้เหี้ยใครมันบอกว่ามันเก่งอ่ะ อ่ะแต่มาดูหน้าตู้อีกฝั่งหนึ่งอะไรอ๋อเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่ๆก็ยังเป็นวงแหวนอยู่ อืม อืมผมแอคเลยผมส่งแอคเลยเห็นปะ ส่งแอคแล้วไงถ้าพูดดูเป็นไงดวงผมมาจริง เมื่อวานพี่เมย์บอกว่าสาธุสุ่มเวลาไหนก็ไม่ออกไปแน่พี่เมย์ดู นี่อุตส่าห์หนีกิจเลยนะเนี่ยเมื่อวานอ่ะจริงความตั้งใจของผมเองอ่ะ
กูก็ไม่ได้หนีนะจนไฟกูดับ
จริงเฮ้ยเดี๋ยววันนี้แฝไฟก็ไม่ดับอ่ะ ผมรู้เลย
ไอสัตว์มึงจะหาว่ากูตอแหลเลยนะ
เออไม่ใช่ไม่เคยเอ่ยอย่างนั้นเลย
เหี้ยไฟดับจริงเมื่อวานนี้กูอะ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนสุ่มถูกตู้ป่าวะเอาผิดตู้อีก อ่านะฮะใบที่เก้าสิบอีกอย่าบอกว่านิ่งหลงออกอ่ะเอาทำดาวเหอะ อุ้ยวันนี้ผมอุ้ยมีไม่ถึงร้อยเศษนี่หว่าโอ้อ้วนไฟโอ้ตัวโป่งกิ๊บหายแต่ละตัว กูมีมู่ปงมู่ไปบูกระบี่แล้วมันไม่จำเป็นแล้วเนี่ย
สลับตู้ไปสุ่มด้านหลังเนี่ย
สุ่มแล้วกำลังสลับสลับ
หรือว่ามึงสุ่มตู้เดิม
สลับเอาวงแหวน <coughs> แต่วันนี้กระดูกยังไม่ได้นะแต่วันอื่นอะได้อยู่วันพรุ่งนี้น่าจะได้กระดูก กระดูกน่าจะครบส่วนสามร้อยยี่สิบใบ ปึ๊บสีลุงโอ้โหไม่เคยแบบสุ่มในตู้แล้วได้ออกนะมีแต่สุ่มบัตรตั้งแต่เล่นมา หรือว่าดวงเราไม่ดีปะ อุ้ยลุงออกโอเคสีดาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออยมันเกินไปออยเอ้ยไปแล้วออยมันไปไกลแล้วพี่มันหลุดโลกแล้วนี่ดวงมันอะ
เพราะว่าเซิร์ฟไทยสุ่มไม่ได้เหี้ยเลย
<laughs> เอ้ย มันรู้เกมมันรู้ไงพี่ความทุ่มเทของผมอะ มันรู้อะรู้อยู่สบู่ไทยมันบอก
บอกว่าผู้เล่นตกอันดับในเซิร์ฟเวอร์ให้หน่อยแล้วกัน ไม่แบบมีผลกับพวกเติมหรอก
เออโอเค จะร้องเลยนะ โอ้โห สีทองออกไม่เป็นไร แต่สีรุ้งออกมาวันนี้ได้ไหม อุ้ยมูไปดาวแดงจนได้ มีเสือแล้วดี เสือยืมมาด้วย เดี๋ยวยืมเพื่อนมา เสือยืมเพื่อนมา โอ้โห สองทองติด ทำไมรู้สึกตู้นี้มันเป็นไปโอ้โห มังกรสายฟ้าอาอิน โอเค มังกรสายฟ้าอาอิน เออ แล้วเด็กกูไปแล้วฮะ หลุดโลก โชว์ไปทีนึง อืม อ่าอยู่นะ อยู่นะ โอเค โอเค อ๋อ อ๋อ เอา เอ้ย กูค้าง เกมกูค้างไปเลย อ๋อ โอเค อ๋อ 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 ไอ้ที่สุ่มได้อาอิน ไอ้นี่ แล้วมังกรสายฟ้ากูไปเลยเหรอ ดอกเดียว ไม่เอากูไปเลยเว้ยเฮ้ย คือประเด็นคือบ้านได้อันดับหนึ่งมันมีกรอบด้วย แล้วกรอบแม่งเอฟเฟกต์โคตรสวยเลยวะ
ไปเลยเน็ตมึงอะไปอะ
เออ ไปจัดอะ สรุปสุ่มในในรอบนี้ได้สี่ดาวอะเฮียเอาจัด อ๋อไม่เอาจริง แล้วการเฝ้ารอทางนี้ มันไม่เสียเปล่าจริงๆนะครับท่านผู้ชม จะจะลงให้วันจันทร์แล้วกันนะ เพราะวันนี้ลงไปละขี้เกียจลงละ โอ้โหดู แล้วไม่ออกแล้วล่ะ สีลุง <laughs> เอาอีกหน่อยได้ไหม เดี๋ยวแบบว่าทำดาวแดงให้เลย พอดีดองเศษไว้ อืม อุ้ยสีลุงอีกอันนึง ไอ้เหี้ย พี่ สองร้อยใบ สามตัวแล้ว ไอ้เหี้ยเวอร์จัด
ไอ้ว่าไอ้หนุ่ม เรา
เฮ้ยเดี๋ยวดวงอะไรเนี่ย หมดแล้ว เซิร์ฟไทยกูไปแล้ว เรียบร้อย ลาก่อนเนี่ย คือแบบ
เย็ด
เกมมันรู้อะว่าคนมือทองยังไงก็คือมือทองอะ ตัวก็ทองมือก็ทองแม่เหลือเชื่อ เอาอีกตัวไหมอื้อหือสีทอง โอเค เป็นหมาลมมาทำไม อุ้ย อ่า ขาดอีกแค่ยี่สิบเจ็ดใบพวกนี้น่าจะได้นะ
เฮ้ยเอาว่ะยี่สิบเจ็ดใบ
ได้ตัวใหม่สามตัว รวมถึงนิ่งลงด้วย อยากรู้ว่านิ่งลงมันปลดสายใยใครบ้างอ่ะดูก่อน ตอนมันในนี่มันไม่มีให้ดู เดี๋ยวคลิปยาวอ่ะอะไรเงี้ยคลิปยาวเลยออยแอคอะออยแอคยาวปุ๊บเลย <laughs> มาผลประกอบการของนิ่งหลงนี่มาตัวเดียวเลยวันนี้ตัวเดียวเดียวได้ก็คือทั้งหมดสองร้อยเศษขึ้นห้าดาว
ไทยก็รอยาวไปเลยทีนี้
อุ้ยเออห้าดาวแดงขึ้นแล้วอู้ผมขาดเศษเดียวพี่ผมมีเก้าสิบเก้าเศษว่ะอุ้ยอุ้ยวันนี้เหลือฟาร์มเศษอยู่โอเควันนี้หนึ่งดาวแดงผลประกอบการวันนี้คือหนึ่งดาวแดงนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยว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 ผมฟาร์มเลยเพราะว่ามันได้ตั๋วเพิ่มไปตีนี่ด้วยไปตีอะไรไปนี่ด้วยอ่ะทุ่มทุ่มเทเลยให้นิ่งหลงมันสึมันเหลือหัวใจอันเดียวพอดีไง
YouTube มันดูไม่ได้วะ
ทุบเอ๋อหรือเปล่าเดี๋ยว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 ผมด่าอะไรเงี้ยมันปรับเกณฑ์ขึ้นเนี่ยผมร้องไห้เลยนะแบบว่า ยอดดูถึงหมื่นหนึ่งอะไออะไรนะชั่วโมงชั่วโมงบินหมื่นหนึ่งเนี่ยร้องเลยเออหลงหลง เอส พี แล้วก็เศษของเขาเก้าสิบห้าเศษเอาไปเลยยัดเออหนึ่งดาวแดงกูจัดต่อแน่นอนอย่างนี้ได้กล่องได้กล่องตัวยี่สิบห้าใบที่อัพสายใหญ่แล้วก็อันนี้มีทั้งหมดอีกห้าสิบใบเรียบร้อยพอพอได้กระดูกหนึ่งชิ้นก่อนผมยิ้มแล้ววันนี้ผมพอใจแล้วผมพอใจในผลประกอบการที่ผมได้แล้ววันนี้แต่ว่าถ้านิ่งหลงออกมาอีกหนึ่ง
เฮ้ยเอาว่ะแดง รอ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 เปิดลมแป๊บ
จะดีมาก เออถึงกับเป็นลมเลยทีเดียวไม่เอานะลุงอีกสักตัวหนึ่งสองแล้วแดงอืมอ๋อโอ้โหกูได้มังกรสมุทรโอ้โหได้วงแหวนเทสมุทรด้วยคือได้ครบเสร็จแล้วรอบนี้โอเคส่งไปทั้งหมดสองร้อยหกสิบใบผลประกอบการคืออิ่มหนำสำราญโอเคครับผมสวัสดีบ๊ายบายแล้วนะมันเลียวเกินไปแล้วมันยาวไงโอเคเป็นไงกันบ้างนะครับผมนี่ดูการสุ่มนิ่งหลงหลงแบบมือทองนะครับตัวละครสีทองมือผมก็ทองนะฮะอ่ากิจกรรมสองปีเซิร์ฟไต้หวันนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟไต้หวันก็จะพลาดกันเลยนะเพราะนิ่งหลงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับผม